Are you ready?
สวัสดีครับ วันนี้กับรายการ Soul of Gamer นะครับ กับผม Teardrop ตามเคยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ วันนี้อยู่กับโลกของผมที่มีชื่อว่า เอ วี ดี นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการขุดเหมืองนะครับ ทำเหมืองกันดีกว่านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเหมืองนี่เรียกว่าได้เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงเลยนะครับ ในการหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นพวกแร่ อย่างเช่นแร่เหล็กอะไรพวกนี้ครับ มาทำเป็นชุดหรือเป็นอาวุธครับ นี่คือบริเวณบ้านผมนะครับ ทำไว้เล่นไว้หลายหลายวันแล้วฮะ แต่ว่าตอนนี้นี่เวลาตีสองสี่สิบเจ็ดนาทีครับ ก็เลยยังไม่ง่วงนะเพิ่งตื่นมาตอนห้าทุ่ม ก็เลยมาแคชดีกว่า หลายคนงงครับ ไอ้กล่องส้นตีนนี่คือเหี้ยอะไรฮะ กล่องนี่มันคือ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าครับ มันคือเล้าหมูครับ มันคือฟาร์มกูเองนะครับ เห็นว่าทำไมหมูตัวใหญ่ตัวเดียว อีกตัวหนึ่งพอแม่งเอามาตรงนี้ครับ เอาตรงนี้ พวกอีกตัวนึงแม่งจมน้ำตายเลยครับ ตอนนี้น้ำมันไหลได้ฮะ มันจมไปด้านในออกไหม มัน มันจมน้ำตายครับ มันแกะมีตัวเดียวอะ เฮ้ย เนื้อหมูไอ้สัตว์ เนื้อจากไหนวะ ในนี้มีเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มีหอกหักอะไรเลย ไปละ สำหรับเหมืองแร่นะครับ สังเกตว่านี่คือบ้านผมนะครับ ส่วนเหมืองเนี่ย มันอยู่นี่ครับ ใต้บ้านฮะ เราจะมาขุดเหมืองกันดีกว่านะครับ ก่อนนั้นขอเซตอุปกรณ์ก่อน คาบนี้ไว้ดีกว่า ไว้ใช้ใต้เหมือง โอเค นะครับ ลงเหมืองกันดีกว่า เขาเรียกว่าบันไดจำเป็นครับผมทำไว้นะฮะ โอ้ แท่งไฟจะหมดแล้ว ถ่านไม่มีด้วย ถ่านนี่ว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ ที่ทำให้เรามีแสงสว่างในชีวิตนะครับ โอ้ย เพลงหลอนมาก Minecraft เรียกว่าเป็นเกมที่มีคนนิยมเนี่ยเยอะมากทั่วโลกนะครับ รู้สึกว่าถ้าผมไปเจอคลิป ถ้าไม่ใช่คลิปเราลงเนี่ย มันโดนทำใน Xbox ด้วยนะครับ สำหรับ Minecraft โอ้ เหมืองผมมัน มันไม่ใช่เหมืองที่ลึกครับ เพราะขี้เกียจนะฮะ เชี่ยแม่งมืดว่ะไอ้สัส ปรับภาพหน่อยดิ ความสว่างนะวะ กราฟิก ก็สว่างสลัวเฮียสว่างไปเลย ไม่น่าใช่หกสิบสี่บิต เอ้ากูมีสามสิบสองก็กูขี้เกียจโหลด มึงเป็นอะไรกับกูอะเฮียชอบสั่งให้คนอื่นโหลด ไอ้สัตว์ เอาเฮียตีผิดด้วย ตรงนี้เป็นดินนะครับ เจาะไปเลยครับ ใช้พลั่วเจาะครับจะเร็วนะครับ บ้านจะถล่มไม่ได้เจาะนี้ เฮ้ย มีเหล็กไฟ เยส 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 แล้วก็ ทุบไปเลยฮะ ผมยังคิดอยู่ว่าจะทำให้มันลึกลงไปหรือว่าจะให้มัน ตรงไปเรื่อยๆดีนะครับ เพราะถ้าตรงไปเรื่อยๆแม่งทะลุออกบ้านกูแน่ ทำทางลงข้างล่างดีกว่า เอาละครับ ปักไฟก่อน แม่งไฟก็จะหมดไอ้สัส โอ้ยแม่งต้อง balance นะสัสเต้นนี้เต้นนี้เต้นนี้นี่ บ้าความ balance อยู่แล้วด้วย เอาละครับ ทำตรงนี้เป็นทางเข้าไปเลย นี่นะครับ เจาะเป็นรูไปเลย นะครับ ทำเป็นรูลงไปด้านล่างครับ เพื่อทำทางลง นะฮะ เดี๋ยวก่อนอันหนึ่ง เดี๋ยวแม่งจะพังแล้วพวกกู อุ๊ย รูเหี้ยเนี่ย เอาแล้วครับ มันมีรูอะไรบางอย่างอยู่ใต้บ้านกูแหละ แล้วกูเอาวางตก หากูสิ นับ นับ ครับ ปักไฟครับ เพื่อสร้างแสงสว่างในชีวิต โอ้ ถือดาบครับ ป้องกันตัวนะฮะ ผมเสี่ยวตายมากเลย ของอุตส่าห์หามา ถ้าตายนี่ผม งิดเลยนะเนี่ย เอาแล้วครับ ผมเจอแร่เหล็กแล้ว เพื่อป้องกันภัยอันตรายทั้งมวลนะครับ ผมทำการปักไฟ ปักสิ โอ้มันลึกมากเลย เพื่อป้องกันอันตรายครับ ทำการปิดไว้ก่อน เนี่ยปิดด้วยดินก็ปิดได้ ปิดไปเลยครับ เอาเหี้ยตกเฉย ไม่เป็นไร ยังไงมันก็เป็นดิน ตอนนี้ก็ไม่มีตัวอะไรมา ทำอันตรายเราได้แล้ว เอาเหี้ยตกไปเลยสัตว์ อืม กำลังมันจะขึ้นมา เออ นั่นแหละ ดินกูเยอะไอ้สัตว์ นี่คือสิ่งที่ต้องการที่แรกๆครับ นั่นคือแร่เหล็ก ที่กูลงทางไหนวะเนี่ย ลงมาจากทางนู้น โอเค มีแสง โอเค เจอถ่าน เจออะไร เอาละครับ เจอของแบบนี้เราต้องเจาะซะแล้วแหละ เสียงมึงดังจังวะไอ้เหี้ย ผมแม่งไม่ได้เบาลงเลยเหี้ย อ๋อ เพลง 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 นี่ โอเคครับ เบาแล้วฮะ เอาละครับ ทำการเก็บถ่านหินนะครับ เพื่อมาทำเป็น ไม้จุดไฟ โอ้โห เยอะเว้ย เยส เยส มีบั๊กด้วยครับ ตกบานเลย เจาะไม่ใช่ขึ้นไปจู่ๆเห็นบ้านกูงามนะแย่ แมปแมปแมปขึ้นมาเจาะต่อ เรียกว่าเป็นบันไดจำเป็น โอ้โห เยอะเว้ย โอ้เหล็ก เหล็ก โอ้เหล็กทางเต็มหมดเลย ตกไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เจาะจนจะทะลุบ้านอยู่แล้วเนี่ย เชี่ยดินนะสัตว์ ตีแม่ง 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 โอ้โห เยอะมากครับ บอกได้แค่นี้ครับว่าถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงอะผมเล่น Minecraft นี่เรียกว่า อยู่ในแนวเรียกว่าเป็นพวกโชคดีเลยครับ เจอของดีๆเยอะนะครับ ขุดไปในเขาก่อนนี่มีครั้งหนึ่งครับเพื่อนบอก เฮ้ย ลงไปลึกๆอีก เดี๋ยวก็เจอเพชรแล้ว ผมยังไม่ทันลึกเลยครับ ขุดอีกเป๊ะเดียวแม่งเพชรโผล่มาเลยฮะ แมป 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 เอาครับทำการเก็บนะครับ มีเหี้ยอะไรเก็บให้หมด มันไปปล้นของเขาฮะ เก็บแม่งให้หมดฮะให้เหลือ อือหือ ทีแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากเล่น Minecraft นะ แต่ว่าเพื่อนผมครับ ไอ้คนอาจจะรู้จักคุณอรนเกมเมอร์นะครับ ก็ผมไปดูคลิปเขาครับ ผมก็เลยโอ้พระเจ้าเกมมันน่าเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ย เล่นแม่งเลยครับ แล้วก็ชวนกันเล่นนะครับ ตอนนี้ก็จะเปิดเซิร์ฟกับเพื่อนแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าก็จะเปิดแล้ว หรือเซิร์ฟที่ผมพูดอยู่เนี่ยอาจจะเปิดไปแล้วก็ได้ เพราะคลิปนี้ผมก็ไม่ได้ลงเร็วหรอก ยังไงไอสัตว์กูขึ้นมาจากทางไหนเนี่ยไอ้เหี้ยวิรูเหี้ยอะไรเนี่ย จากนี้แน่นอนเดี๋ยวก่อนปิดรูแห่งความอันตรายกันเหี้ยแม่งลึกเลยสัตว์ ปิดแม่งเลย หัวติด ไอเซตมอนบั๊กไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ย มีบั๊กด้วยสัตว์ โอเคครับนั่นคือเหมืองที่ผมขุดลงไปนะฮะโอ้กล่องครับ นี่มันกล่องครับนี่ครับ ไม่ไหวแล้วทำให้หมดเลยเฮียอืมมาเยอะๆเยอะๆเอาครับตอนนี้ก็ได้ พบเพลิงเพิ่มมาแล้วนะครับ เสียงแกะอย่างไหนวะนี่กูขุดมาตรงไหนเนี่ย ห้องนี้เราคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี นะครับกล่องคราฟก็ติดอยู่ที่กำแพง นะฮะ ติดกำแพงก็ไม่เท่เราเจาะแม่งออกมาดิ นะครับเฮียอะไรเนี่ย ดูเข้ามาโอเค เอากล่องคราฟมาวางนี่โอเค เนาะ หินอยู่ไหนเนี่ยโอเคโอเคหินนี่โอเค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  let's go oh yeah เดี๋ยวผมเป็นพวกชอบฝังอะโอ้โหเฮียผมแม่งจะทะลุเลยปี เจ็ดมอน แบบนี้เป็นไงสไตล์ครับเป็นสไตล์อะสไตล์ของกูอะ โอ้ในนี้ก็มีกล่องเก็บของไว้ก่อนนะ เจาะรูเอาแม่งไว้ในรู มันคือโคตรรู ลืมอีกกล่องนึงอะ กูทำเสียงหล่อทำไมไม่รู้ เย็ดเป็ด ทำไมกล่องแล้ว โอเคครับ กล่องแล้วเนี่ยเยี่ยม ครับเอาละฮะเราก็มีกล่องเก็บของครับแป๊บแมปแป๊บแมปแป๊บแมปครับ เอาละฮะกล่องครับพร้อมแล้วกล่องของพร้อมแล้วในนี้เรามาคิดว่า จะทำอะไรดีนะครับเดี๋ยวนะ โอเค ลืมสิ่งสำคัญไม่ได้ไงเนี่ย เตาเผาที่ไม่มีถ่านนะครับ กูใช้ถ่านหมดเลยอ่ะ เอาเตาเผาวางไว้ก่อน โอเค เพื่อความเท่ เอาเฮียกูจะปักไฟบนไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเอาละครับเราจะมาทำการเอ่ออะไรดีวะ ปักไฟเล่นนะครับ ในห้องนี้ ทำอะไรกันดี ข้างนอกมีฟาร์มครับไปทำฟาร์มให้เสร็จก่อนเลยแมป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 เชี่ยมืดแล้วไอ้สัตว์ รีบมืดเอาไว้เฮียกูเสียวเจอคีปเปี้ย เดี๋ยวบ้านกูบึ้ม skeleton ไอ้สัตว์แม่งบุกแล้วเฮีย อยู่บ้านครับอยู่บ้านให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ นอนครับร้อยเช้านะฮะพิมพ์เล่นไม่ได้ เอาละครับเช้าแล้วทุกอย่างก็ปลอดภัยแต่ถือดาบไปก่อนจะดีกว่านะครับ ในบ้านผมมีกล่องในกล่องมีถ่าน มีถ่านแล้วก็เอาไปสิอ่าเยี่ยม ในนี้มีเนื้อหมู เอาเนื้อหมูไปทอด เอาเนื้อหมูที่มีอยู่มาเก็บไว้ เนื้อหมูสามชิ้นนี้ปล่อยทิ้งไว้ก่อน ใต้ล่างผมยังคิดอยู่ครับว่าจะทำอะไรดีนะครับโอ้ย skeleton ตกน้ำไอ้เหี้ย รอแม่งไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรฟาร์มกูเหี้ยโอ้เชี่ยยิงกูสัตว์พ่อตายมึงจะตายยังยิงกูอีก อีเจ็ดมอน แม่งเดินย่ำฟาร์มกูไอ้เหี้ยจะล้างโคตรมึงไอ้สัตว์ การเก็บข้าวนะครับ การทำฟาร์มทำเราเพื่ออะไรครับกูทุบผิดไปทีนึงฮะ ไอ้เหี้ย หมดเลย โอเคครับ ทำฟาร์มเพื่ออะไรเพื่อความงดงาม ของกู แล้วกูเหยียบเหี้ยแล้วไปเนี่ย แมปแมปแมป ดูด เมื่อไหร่ฟาร์มมันจะเต็มวะเนี่ย ทุบต้นหญ้านี่เรียกได้ว่ามัน ไอเทมที่มันตกลงมาเนี่ยมัน มันเป็นเม็ดข้าวมันตกมาน้อยเหลือเกินนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับปกตินี่มัน โอ้ทุบต้นหญ้าเม็ดข้าวตกมาเป็นกองทัพนะฮะ ตอนนี้นี่แม่งไม่มีเลยนะครับ ต้นไม้มันก็ปลูกไว้รอบบ้านเลยข้างบนนี้ก็มีผมก็ทำไว้ ไอ้สัตว์ขวางหน้า เนี่ยฟาร์มแบบผมทำทุกที่ที่อยากทำอะข้างที่นอนยังทำเลย เอาละมีห้าอันเอาไว้ไหนเอาไว้นู่น ฟาร์มมีสองจุดสองสามจุดนะครับผมทำ ติดมาจาก Harvest Moon นะครับไอ้เหี้ยขาดที่เดียว ปิดปี้ หามาดิ ต้นหญ้าเนี่ยหมดเนี่ย ต้นไม้ปลูกไว้รกเกิน ฮึบ เดี๋ยวบอกนะว่าทุบต้นหญ้าหมดแล้วอ่ะ อือหือ เอาละสำหรับเหมืองแร่วันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับเป็นการเจาะไปด้านล่างแล้วก็หาแร่มานะครับ อุ้ยเนื้อซอมบี้แดกไม่ได้ไม่เอาอุ้ยต้นหญ้า ขอข้าวเถอะไอ้เหี้ยไม่ให้กูอีก งกไปสัตว์นั่นแหละ ขอแค่อันเดียวกูก็พอแหละ สุภาพว่างๆหุยน้ำหมุนลุบ โชโช โช ไรเดอร์คิกดีอะไม่เกี่ยว ชุบชุบ ชุบชุบโดดไกลชิบหายตัวเหี้ยแล้วเนี่ยกูเล่นนะ โอ้ย แดกครับแดก กินทีเดียวมันกินสองทีวะติดบั๊กแกะ เวอร์ชันนี้ติดบั๊กเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้เยี่ยมยอดแล้วเข้าดูฟาร์มมาดีกว่า ถ้าหมูโตแล้วจะได้เอาหมูมาสปาคลุมสปาเฮฟุกุกุ เอาให้มาสเบลเคิลกันนะครับ อ้าวหมูโต ได้เวลาพวกมึงแล้วที่มึงต้องสเบลเคิลกันแดกเข้าไปหมูตัวนี้มาโอ้แดกเข้าไปสเบลเคิลกันโอ้โหโอ้สโอ้เย่โอ้เย็ดลูกหมูผุด มึงไม่มีคู่มึงไม่มีคู่ ไปออกไปมองที่อะไร ฟังเสียงหล่อไหมวะเนี่ย เอาละไปตามล่าแกะอ๋อเอาไว้ก่อนดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับ ลาไปก่อนนะครับกับ Teardrop in Minecraft ใน Soft Gamer Part หนึ่งนะครับสวัสดีครับ